สวัสดีค่ะ เจ เค โน นำเสนอที่ดินบ้านสวนวิวภูเขา สามร้อยหกสิบ องศาให้ท่านได้รับชมกันนะคะ ฟรีต้นมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์ สามสิบ ต้นเลยค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง นสสี่จ หน้ากว้าง สี่สิบสามคูณห้าสิบห้า เมตร อยู่ใกล้เซเว่น สามารถที่จะกดสั่งผ่านแอปได้ส่งถึงที่เลยนะคะ ใกล้เซเว่น ซี เจ หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ อยู่ใกล้สถานีอนามัย หนึ่ง กิโลเมตร อยู่ใกล้โรงเรียนหนองประดู่ หนึ่ง กิโลเมตร และในพื้นที่ใกล้เคียงมีตลาดนัดทุกวันเลยนะคะ ห่างจากพื้นที่ หนึ่ง กิโลเมตรเช่นกันค่ะ มีร้านอาหาร ของชำ ของจิปาถะ หนึ่ง กิโลเมตร ไม่มีโรงโม่ ไม่มีฟาร์มนะคะ ห่างจากถนนลาดยาง สองเลน แปดสิบ เมตรค่ะ แปลงนี้นะคะ ขนาดของพื้นที่ หนึ่ง ไร่ สองงานค่ะ สวยจบเหมาแปลงในราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ฟรีค่าโอน ค่าภาษี ฟรีขยายเขตไฟฟ้าและน้ำประปาให้ด้วย ฟรีไฟโซลาร์เซลล์ติดเสาไฟทุกต้น ฟรีล้อมรั้วลวดหนามอย่างดีให้ ลวดเจ็ดเส้นทั้งสี่ด้านนะคะ ฟรีต้นไม้ล้อมต้นใหญ่ ฟรีศาลาพักผ่อนหนึ่งหลัง ฟรีกล้องวงจรปิดโซลาร์เซลล์ค่ะ และฟรีระบบรดน้ำอัตโนมัติด้วยระบบไทเมอร์ พิกัดแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองประดู่ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี เป็นเขตรอยต่ออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ที่ดินแปลงสวยบรรยากาศดีราคาถูกค่ะ สนใจสามารถนัดชมแปลงจริงได้ทุกวันนะคะ หรือต้องการคุยรายละเอียดสอบถามเพิ่มเติม ท่านสามารถติดต่อได้โดยตรง ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยค่ะ คุยสอบถามได้โดยตรงเลยนะคะ สำหรับวันนี้ เจ เค โน ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ